รัสเซียได้พยายามผลักดันเข้ายึดเมืองโปโครอฟมาเป็นเวลาประมาณหนึ่งปีเต็ม โดยเฉพาะช่วงฤดูร้อนที่ผ่านมา ที่ประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินทุ่มกำลังพลมากถึงราว หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น นายเพื่อการนี้เพียงเป้าหมายเดียว ปูตินเชื่ออย่างแน่นแฟ้นว่า ณ ตอนนี้ รัสเซียควรจะสามารถบุกยึดเมืองได้สำเร็จไปนานแล้ว แต่มันกลับไม่เป็นเช่นนั้น เมืองยังคงยืนหยัดสู้ แม้สถานการณ์จะยากลำบาก จนทำให้หลายฝ่ายมองว่าเมืองอาจกลายแตกก็ตาม ทว่าปูตินตอนนี้กำลังเผชิญปัญหาร้ายแรงอย่างหนึ่ง นั่นคือโปโครอฟสก์ได้กลายเป็นหลุมศพของกองทัพรัสเซียโดยสมบูรณ์ เดือนตุลาคมที่ผ่านมาอาจเป็นช่วงเวลาที่เลวร้ายที่สุดของรัสเซียในสงครามครั้งนี้ ตัวเลขสะเทือนใจถูกเปิดเผยออกมา รัสเซียสูญเสียทหารมากถึง สองหมื่นห้าพัน นายในเดือนเดียว และตัวเลขจำนวนมหาศาลนี้เกิดขึ้นจากที่ยูเครนใช้ยุทธวิธีที่มีประสิทธิภาพอย่างยิ่งในการป้องกันเมืองโปโครอฟ ข้อมูลนี้มาจาก United ยี่สิบสี่ Media ซึ่งรายงานเมื่อวันที่ เจ็ด พฤศจิกายนว่า ยูเครนสามารถยืนยันบนหลักฐานภาพจริง ว่าทหารรัสเซียจำนวน สองหมื่นห้าพัน นาย เสียชีวิตในเดือนตุลาคมเพียงเดือนเดียว ควรย้ำให้ชัดว่าเสียชีวิตไม่ใช่บาดเจ็บ หรือถูกจับเป็นเชลย นี่คือทหารรัสเซียจำนวน สองหมื่นห้าพัน คนที่ถูกกำจัดออกจากสงครามอย่างถาวร และจะไม่มีวันกลับมาสร้างความหวาดกลัวให้ยูเครนได้อีก จำนวนนี้มากถึงขั้นที่ United ยี่สิบสี่ Media ระบุว่าเป็นยอดผู้เสียชีวิตรายเดือนที่สูงที่สุดที่ยูเครนเคยทำได้ตั้งแต่รัสเซียเริ่มรุกรานยูเครนในเดือนกุมภาพันธ์ สองพันยี่สิบสอง ประธานาธิบดีโวโลดิเมียร์ เซเลนสกี้ของยูเครนเปิดเผยว่า ตัวเลขส่วนใหญ่เกิดขึ้นจากแนวรบโปโครอฟสเพียงจุดเดียว ในช่วงไม่กี่วันก่อนการแถลง รัสเซียได้เปิดฉากโจมตีเมืองมากกว่า สองร้อยยี่สิบ ครั้ง โดยหลายครั้งใช้ยุทโธปกรณ์หนักที่ตกเป็นเป้านิ่งของโดรนยูเครน รัสเซียอาจมีกำลังพลจำนวนมาก แต่กำลังทำตัวเองให้กลายเป็นเป้าหมายที่โจมตีได้ง่ายอย่างไม่น่าเชื่อ หนึ่งในข้อมูลสำคัญที่น่าสนใจคือ ยูเครนระบุว่าผู้เสียชีวิตทั้งหมดมีหลักฐานยืนยันด้วยภาพวิดีโอ สิ่งนี้บ่งชี้ว่ามีอาวุธบางชนิดที่อยู่ใกล้กับแนวหน้า และส่งภาพกลับมาแบบเรียลไทม์ และอาวุธนั้นคือโดรน FPV ของยูเครน โดรนเหล่านี้ไม่เพียงโจมตีได้แม่นยำเท่านั้น ยังบันทึกเหตุการณ์ทั้งหมดเพื่อนำไปยืนยันผลการรบได้ทันที นอกจากนี้ เซเลนสกี้ยังกล่าวอีกว่า ตัวเลขจริงของผู้เสียชีวิตอาจสูงกว่านี้ราว สองพัน ถึง สามพัน นาย ซึ่งเป็นผู้ที่ถูกสังหารโดยปืนใหญ่ หรือการสู้รบบนพื้นดิน โดยไม่มีโดรนบันทึกภาพ หากรวมทั้งหมด ตัวเลขสูงสุดอาจแตะถึง สองหมื่นแปดพัน นายในเดือนตุลาคมเพียงเดือนเดียว หรือเฉลี่ยราว เก้าร้อยสาม ศพต่อวัน ตัวเลขน่าเหลือเชื่อเช่นนี้ เป็นสัญญาณวิกฤตอย่างร้ายแรงต่อศักยภาพทางการทหารของรัสเซีย เมื่อรวมตัวเลขล่าสุดเข้ากับยอดรวมของสงครามทั้งหมด ตามรายงานของเว็บไซต์มินฟิน รัสเซียมีผู้สูญเสียรวมแล้วมากกว่า หนึ่งจุดหนึ่งห้า ล้านรายตั้งแต่เริ่มสงคราม ทั้งตาย บาดเจ็บ และถูกจับ และแนวโน้มล่าสุดบ่งชี้บางสิ่งที่มีนัยสำคัญ นั่นคืออัตราการเสียชีวิตของทหารรัสเซียกำลังพุ่งขึ้นในอัตราที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน ตามรายงานของ Politico ระบบการแพทย์สนามของรัสเซียอยู่ในสภาพย่ำแย่จนทำให้สัดส่วนผู้บาดเจ็บต่อผู้เสียชีวิต กลับหัวกลับหางอย่างน่าตกใจ โดยในสนามรบทั่วไป สัดส่วนปกติควรจะอยู่ที่ทหารบาดเจ็บ สามถึงสี่ คนต่อทหารเสียชีวิต หนึ่ง คน แต่ในรัสเซียกลับมีทหารบาดเจ็บเพียง หนึ่งจุดสาม คนต่อผู้เสียชีวิต หนึ่ง คนเท่านั้น ซึ่งบ่งชี้ว่าทหารที่บาดเจ็บจำนวนมากถูกปล่อยทิ้งไว้จนตาย เพราะไม่มีการอพยพผู้บาดเจ็บอย่างเหมาะสม สิ่งนี้แน่นอนเร่งให้ตัวเลขผู้เสียชีวิตของรัสเซียพุ่งสูงขึ้น โดยเฉพาะเมื่อผสมผสานกับสภาพการอันโหดร้ายในแนวรบโปโครฟส์ ซึ่งจัดได้ว่าเป็นเครื่องบดเนื้อมนุษย์ขนาดยักษ์ รัสเซียพยายามโจมตีทั้งด้วยรถถัง ปืนใหญ่ และฝูงทหารราบหิน โดยรวมถึงการส่งหน่วยแทรกซึมขนาดเล็กเพื่อแหวกแนวรับยูเครน แม้หน่วยเหล่านี้แทบไม่มีทางรอด แต่รัสเซียก็ยังส่งไปเพื่อทำให้ยูเครนต้องกระจายกำลัง และลดการสร้างแนวป้องกันที่มั่นคง ยิ่งไปกว่านั้น รายงานจากเทเลกราฟเปิดเผยข้อมูลที่ดูเหมือนเหนือความโหดร้ายใดในสงครามยุคใหม่ รัสเซียกำลังส่งทหารป่วยหนัก รวมทั้งผู้ติดเชื้อ เอช ไอ วี และไวรัสตับอักเสบ ไปยังแนวหน้าของโปโครอฟ พร้อมสวมปลอกแขนพิเศษที่ระบุว่าพวกเขาเป็นผู้ติดเชื้อ ยูเครนอธิบายว่ามีบางกรณีที่ทั้งหน่วยของรัสเซียติดเชื้อร้ายแรง เช่นไข้เลือดออก ที่ทำให้ทหารมีเลือดไหลออกมาจากดวงตา ซึ่งสำหรับกองทัพปกติ นี่คือเหตุผลสำหรับการอพยพด่วนออกจากสนามรบทั้งหมด แต่ไม่ใช่สำหรับรัสเซีย การส่งทหารป่วยไปตาย ทำให้ยูเครนต้องใช้ยุทธทางการแพทย์ที่รัดกุมมากขึ้น และยังเป็นการดูดทรัพยากรของยูเครนไปด้วย ซึ่งเป็นหนึ่งในแผนชั่วร้ายที่ปูตินใช้เพื่ออ่อนแอการป้องกันของยูเครน แต่ถึงความโหดร้ายของรัสเซียเป็นส่วนหนึ่งของปัญหา สิ่งที่ทำให้รัสเซียต้องสูญเสียครั้งใหญ่ที่สุดก็คือ ยุทธสตรีโดรนของยูเครนเอง เซเลนสกี้ยืนยันว่า สองหมื่นห้าพัน ศพในเดือนตุลาคม เกิดจากโดรนแทบทั้งหมด และระบบเกมการรบของยูเครน Army of Drone Bonus System ได้สร้างแรงจูงใจให้หน่วยโดรนพัฒนาผลงานของตนอย่างมหาศาล ทหารโดรนจะได้คะแนนสะสมจากแต่ละการยิงจนศัตรูตายหรือบาดเจ็บ และคะแนนเหล่านั้นสามารถนำไปแลกโดรนใหม่ได้ทันที ตามรายงานของ The Guardian หน่วยโดรนของยูเครนกว่า สี่ร้อย หน่วยกำลังใช้ระบบนี้ และเพียงเดือนกันยายนเดือนเดียว พวกเขาสร้างความสูญเสียให้รัสเซียถึง หนึ่งหมื่นแปดพัน ราย ก่อนที่สถิตินั้นจะถูกทำลายในเดือนตุลาคม ด้วยจำนวนที่สูงกว่าอย่างท่วมท้น หากสัดส่วนการตายจากโดรนในเดือนตุลาคมสูงถึงประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นั่นหมายถึงว่าโปโครอฟได้กลายเป็นสนามรบแห่งโดรนอย่างแท้จริง การที่ยูเครนใช้โดรนเฝ้าดูทางเข้าเมืองทุกทิศทาง ทำให้การโจมตีจากรัสเซียกลายเป็นเรื่องที่เสี่ยงอย่างมาก โดยเฉพาะกับหน่วยยานเกราะและการเคลื่อนพลขนาดใหญ่ที่มักถูกโดรนโจมตีจนเสียหายยับเยิน ยูเครนได้ตระหนักถึงความสำคัญของโดรนถึงขั้นแต่งตั้งผู้บัญชาการใหม่สำหรับกองกำลังป้องกันโดรนโดยเฉพาะ เพื่อหวังว่าระบบโดรนสกัดกั้นนี้จะช่วยรับมือกับโดรนรัสเซีย และช่วยให้โดรนของยูเครนโจมตีได้มีประสิทธิภาพยิ่งขึ้นด้วย ในขณะที่ยูเครนพัฒนาไปข้างหน้า ปัญหาหลักของรัสเซียกลับเป็นวัฒนธรรมทางการทหารที่ล้มเหลว นักวิเคราะห์เวสโอดาเนลตั้งคำถามว่ากองทัพรัสเซียพัฒนาขึ้นบ้างหรือไม่ คำตอบคือแทบจะไม่เลย เขาอธิบายว่าในกองทัพรัสเซียไม่มีการถอดบทเรียน ไม่มีการยอมรับความผิดพลาด ไม่มีการแบ่งปันประสบการณ์ และเมื่อหน่วยหนึ่งเหยียบกับระเบิด หน่วยถัดมาก็มักจะทำผิดแบบเดิมซ้ำๆ เพราะไม่มีใครบอกใคร ปัญหานี้ส่งผลให้ทหารรัสเซียต้องใช้ด้วยเลือด เพื่อเรียนรู้สิ่งที่เพื่อนร่วมหน่วยได้เรียนรู้ไปแล้วเมื่อวาน เมื่อรวมปัจจัยทั้งหมดเข้าด้วยกัน ทั้งความโหดร้ายของรัสเซียเอง ความผิดพลาดทางวัฒนธรรมของกองทัพ และพลังทำลายล้างของโดรนยูเครน ก็ทำให้เกิดหายนะด้านกำลังพลที่รัสเซียอาจไม่อาจกู้คืนได้อีก มีรายงานว่ารัสเซียกำลังเผชิญปัญหาใหญ่ในการหาทหารมาทดแทน โดยมีการคาดการณ์กันว่ารัสเซียอาจสูญเสียทหารมากกว่าจำนวนที่สามารถระดมได้ถึง สองหมื่น นายต่อเดือน สิ่งนี้ทำให้ปูตินต้องมองออกนอกประเทศเพื่อหาทหารรับจ้างจากอินเดีย แอฟริกา ตะวันออกกลาง และเอเชียตะวันออก แม้จะมีการหลอกลวงว่าพวกเขาจะไม่ถูกส่งไปยังแนวหน้า แต่สุดท้ายพวกเขาก็ถูกผลักเข้าสู่สนามรบจริง แต่แม้จะสูญเสียอย่างหนัก ปูตินก็ยังไม่แสดงท่าทีว่าจะยอมถอยใดๆ และบางรายงานรวมทั้ง ซี เอ็น เอ็น ระบุว่า รัสเซียอาจกำลังใกล้ยึดเมืองโปโครอฟสได้แล้ว เนื่องจากมีการแทรกซึมเข้ามาภายในเมือง แม้จำนวนทหารที่รัสเซียแทรกซึมเข้ามาได้จริงมีเพียงประมาณ สามร้อยสิบสี่ นาย ซึ่งยังไม่เพียงพอที่จะยึดเมือง แต่รัสเซียก็ยังส่งคลื่นของทหารเข้ามาเป็นกลุ่ม สาม คนต่อเนื่อง โดยคาดหวังว่าถึงแม้สองคนจะตาย แต่หนึ่งคนจะสามารถเข้ามายึดพื้นที่ภายในเมืองได้สำเร็จ นี่สะท้อนยุทธศาสตร์อันโหดร้าย ยอมเสียทหารจำนวนมากเพื่อหวังผลเล็กๆทีละน้อย และมันอาจกำลังได้ผลในระดับหนึ่ง แต่ยังไม่มีหลักฐานชัดเจนว่าเมืองถูกปิดล้อมตามที่รัสเซียกล่าวอ้าง ยูเครนยืนยันว่าโปโครอฟสก์ยังไม่แตก และกำลังตอบโต้โฆษณาชวนเชื่อของเครมลินอย่างต่อเนื่อง สงครามเพื่อเมืองโปโครอฟสก์ยังคงดำเนินต่อไป และมีแนวโน้มว่าจะเกิดการสูญเสียอีกมากมาย โดยเฉพาะในฝั่งรัสเซีย หากสถานการณ์ยังเป็นเช่นนี้ต่อไป การล่มสลายของเมืองอาจไม่ใช่สิ่งที่ใกล้จะเกิดขึ้นอย่างที่มอสโกต้องการให้โลกเชื่อ